ขึ้นสมัยสองเลย
อ๋อสมัยสองนี่เป็นเรื่องที่ปกติแล้ว
รู้สึกจะหนักแล้วนะเนี่ย
เราทำงานมาแล้ว
เข้าที่แล้ว
เข้าที่แล้ว
อืม
แต่สมัยสองนี่เราก็แข่งกับตระกูลหานสวัสดิ์อีกอะ ก็คิดว่าเราก็หนัก หนักตรงไหนหนักที่เขายังมาสู้กับเราอีก
อืม
แล้วหัวคะแนนเนี่ยเราก็เหมือนเดิม คนที่รักเราก็ชอบเราคนที่ไม่รักเราไม่ชอบเราเขาก็ไม่เอากับเรา
สมัยสองนี่หนักไหม
สบายสบาย
สบายสบาย
เพราะว่าสมัยแรกเนี่ย
แต่คนภายนอกมองมาเนี่ยหนักมาก
ใช่ สมัยแรกเนี่ยเราคิดว่าเราไม่มีโอกาสแต่มีโอกาส เพราะฉะนั้นเราทำงานให้กับประชาชนมา4 ปีเนี่ยสมัยสองเราเริ่มตัวเราเนี่ยเรารู้เลย
สมัยแรกชนะกี่คะแนน
6,000 กว่า
6,000 กว่า 110,000
116,300 กว่า
กับประมาณ
เราชนะ 6,000 กว่า
สมัยสองล่ะ
สมัยสอง 60,000 กว่าเกือบ 70,000
สมัยสองเนี่ยคะแนนขึ้นมาอยู่ที่140,000ใช่ไหม
140,000 กว่า
140,000 กว่า ชนะขาดไป60,000
60,000 กว่าเกือบ 70,000
อันนี้ขาดลอยเลย
ขาดร้อยละ พอเราก็ทำงานเต็มที่อีกอะ
อ่ะ
ตอนนี้เปิดโลกทัศน์ทุกอย่างเลยเรารู้แล้วค่อนข้างจะศึกษามา4 ปี
เน้นคืออะไรพอสมัยสองเข้าที่เข้าทางจับทางได้แล้วเนี่ยเน้นเรื่องอะไร
ทำ เรื่องการศึกษา เรื่องการศึกษาเนี่ยปทุมธานีนี่ขาดโอกาสมาเยอะ
อืม
พอเราเข้ามาทีนี้เราเน้นต่อเนื่องเลย เราวางไว้แต่สมัยแรกแล้วเรื่องการศึกษาแต่ยังไม่เปิดโลกทัศน์จนมากเกินไปเพราะว่าเนื่องจากระเบียบยังไม่ให้
อืมอืม
แต่มาตอนหลังเนี่ยเราไปต่อสู้ ระเบียบมากับ ส่วนกลาง ให้ที่ดินและสิ่งก่อสร้างเนี่ยโดยท้องถิ่นทำได้ มีการยินยอมยกที่ดินให้และสร้างอาคารให้ได้ตอนนี้เราเต็มรูปแบบเลย
อืมเต็มมือแล้ว
สร้างอาคารให้ได้
อืม
เทคโนโลยีส่งเสริมได้จ้างครู เสริมให้กับโรงเรียนได้ เปิดโลกทัศน์เรื่องการศึกษาเป็นหลัก
ค่ะจากการที่โรงเรียนของเรานะคะ ได้รับการถ่ายโอนให้เข้ามาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะคะ พวกเราลูกๆสามโคกทุกๆคนนะคะ ก็ได้รับโอกาสที่ดีจากคุณลุงชาญพวงเพชรค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษานะคะ ที่ท่านนั้นได้เป็นผู้พลิกโฉมการศึกษาของเมืองปทุมค่ะ เราจะเห็นได้ว่านักเรียนโรงเรียนที่ได้รับการถ่ายโอน มาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนั้น จะได้รับของฟรีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนฟรี ค่าเล่าเรียนฟรี ได้เรียนภาษาอังกฤษจากคุณครูต่างประเทศเจ้าของภาษาฟรี ห้องเรียนปรับอากาศทุกห้องนะคะ แล้วก็มีห้องเรียนที่ทันสมัย มีบุคลากรที่ มีความ ที่มีความสามารถในด้านการสอนค่ะ และลูกๆสามโคกทุกๆคนนะคะ ได้รับโอกาสที่ดีจากคุณลุงชาญพวงเพชรค่ะ ซึ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ พวกเราค่ะจะได้ไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศณประเทศสิงคโปร์ค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีของพวกลูกมากเลยค่ะ โอกาสนี้นะคะ พวกลูกก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลุงชาญค่ะ และจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้รับมาใช้ประโยชน์ในโรงเรียนของเราค่ะ
อืม
แล้วก็สิ่งต่างๆที่เราเคยทำเนี่ย ทำเยียวยากับอบต.มาได้หมดถนนเราก็ทำมาเยอะแล้ว เรื่องไฟเรื่องน้ำเรื่องประปาเนี่ยบริโภคทุกอย่างเนี่ย มันก้าวหน้าไปไกลแล้ว ไปงั้นวันนี้เราต้องมาเล่นเรื่องการศึกษา แล้วผมก็ทำการศึกษา บูมมาเลย แล้ววัดทุกวัดเนี่ยผมได้อุดหนุนงบประมาณให้สร้างศาสนา ให้คงอยู่ได้กับคนไทยเราเป็นศาสนาพุทธ
มีโรงเรียนในอบจเนี่ยที่โอนย้ายมาอยู่ในสังกัดอบจเนี่ย กี่โรง
สองโรงครับ
อ๋อทำไมน้อยจังอ่ะเห็นบอกว่าสนับสนุนการศึกษา
คืออย่างนี้ฮะ เดิมเลยเนี่ยเราอุดหนุนโดยที่ไม่ต้องโอนมาอยู่ในสังกัดอบจ.เริ่มต้นก่อน แล้วตอนหลังเนี่ย เราคิดว่าเอ๊ะ โรงเรียนสามโคกกับป่างิ้วเนี่ยเป็นโรงเรียนใกล้บ้านเรา แล้วเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะประเมินและตกเกณฑ์ ถ้าไม่ช่วยกันนะ เพราะเด็กจาก600 700จาก1,000 คนเนี่ยมันเหลือแค่200กว่าคน ก็เลยหยิบยกเอาโรงเรียนที่ตกเกณฑ์เนี่ย มาเปรียบเทียบกับโรงเรียนที่ อยู่กับความเจริญแล้วเนี่ย เราก็เลยเอาโรงเรียนที่ไม่เจริญเนี่ยเข้ามาเป็นสังกัดเรา แต่ก่อนจะได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ครูหนีย้ายผมเกือบหมดโรงเรียนน่ะ
เพราะอะไร
เขาไม่ชอบอยู่กับท้องถิ่น
อ่า
เพราะเนื่องจากท้องถิ่นเนี่ยมันเหมือนกับมีนายหลายคนไง เข้าใจไหม
มาแล้วก็ไป
มาแล้วก็ไป แต่เขาจะอยู่ยังไงข้าราชการ
มันไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว
ไม่ค่อยว่าไปการเมือง
ไม่รู้จะเอาแก่ใคร
แล้วก็การเมืองเนี่ยอาจจะมีความรู้น้อยกว่าครู การศึกษานั้นเราน้อยกันแน่ๆต้องยอมรับสภาพว่าทุกคนอย่ามาบอกว่าเก่งกับครูเลยเราเนี่ยการศึกษาน้อย แต่มาด้วย ความรู้ความสามารถนั้นเนี่ยประสบการณ์ มาจากการเลือกตั้งอ่ะ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นครูจะไม่อยากมาอยู่กับเรา ก็ย้ายหนีผมหมดเลยอ่ะแม้แต่ผอ.เนี่ยยังหนีเลย
ที่โอนย้ายมาสอนโรงเรียนเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม
ครูทั้งหมด10
แล้วแก้ปัญหายังไง
กว่าคนเหลือแค่4 คนเอง 4-5 คนเองที่จะอยู่กับผม
อืม
ผมก็คิดหนักเลยว่าเฮ้ย มันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยถ้าเราโอนมาเนี่ยเขาจะอยู่เราจะเอาครูที่ไหนมาสอน ตอนนั้นกำลังทำ ประชาคมวิจารณ์อยู่ ว่าจะมากันหรือไม่มาปรากฏว่าที่บอกนะ20 คนไปหมดเหลือ4 คน 6 คนอย่างเงี้ย ก็ คิดอยู่ว่า ไม่เอาดีกว่ามั้งชัก อ่อนใจแล้ว
ไม่ดึงดันแล้ว
ไม่ดึงดันแล้ว
เงื่อนไขมันไม่ให้แล้ว
ก็เข้าไปหาท่านผู้ว่า กับท่าน ท้องถิ่น ท่านผู้ว่ากับท้องถิ่นให้กำลังใจบอกว่า ให้เขาไปเถอะ เราสร้างคนใหม่นายก สร้างคนใหม่สร้างครูใหม่ขึ้นมา เราโอนมาให้ได้ทำให้ได้ทำยังไงก็ได้ทำให้มันเป็นสังกัดเราสัก2 โรงเรียนเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเราค่อยๆคิดค่อยๆทำ ก็มีกำลังใจขึ้น เอาใหม่ ประชาคมผ่านครูจะย้ายไปเลย เอาเท่าที่มี
ตอนนี้สู้แล้วฮึด
สู้ละเพราะมีกำลังใจจาก
ลองแล้ว ผู้ว่า
ผู้ว่ากับท้องถิ่น
ครับโรงเรียนสามโคกนะครับโอนเข้าสู่อบจ.ปทุมธานีเมื่อปีการศึกษา 2552 ฮะ แล้วก็จากนักเรียน 242 คนเนี่ยนะครับ3 ปีให้หลังฮะ โรงเรียนมีจำนวนนักเรียน 1,700 คนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะท่านนายกชาญพวงเพชรนะครับได้รับให้การสนับสนุนในเรื่องของอาคารสถานที่นะครับสร้างอาคารเรียน 7 ชั้น มูลค่า 50 ล้านบาท นะครับแล้วก็อาคารเรียน 4 ชั้น รวมทั้งหอประชุมอเนกประสงค์นะครับ นอกจากนั้นแล้วท่านนายกยังเมตตากับนักเรียนก็คือในเรื่องของรถรับส่งนักเรียนฟรีทำให้ผู้ปกครองมีความมั่นใจในการที่จะ ส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันปฐมนิเทศที่จะไปพานักเรียนไปสิงคโปร์ซึ่งเป็นครั้งแรกครับ ท่านนายกได้จัดโครงการเรียนรู้สู่อาเซียน นำนักเรียนไปทั้งหมด 70 คนไปศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ นักเรียนเขามีความ ดีใจมากครับที่ได้ไปเขาไม่มีโอกาสฮะแม้กระทั่งคุณครูเราก็ยังไม่มีโอกาสไป วันนี้ท่านนายกให้โอกาสนะครับ เพราะนั้นทุกคนมีความสุข ทุกคนจะเป็นเด็กดีของลุงชาญครับ
อ่า
พอเราโอนมาเสร็จเรียบร้อยเราก็ ค่อนข้างจะเป็น สมบูรณ์แบบ เราก็เปลี่ยนแปลงหมดเลยสร้างอาคารใหม่ทำนู่นทำนี่เขาเนี่ย จนครูที่ไม่ได้ไปเนี่ยพอใจแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องนั่งแค่นคนแล้ว ไหลมาเอง ทั้งเด็กทั้งครูวันนี้อัตราจ้างด้วย2 โรงเรียนน่าจะตกถึงร่วม200 คน
อืม
ไม่ต้องแล้ว เด็กนักเรียนจาก230 มัธยมนะ ตอนนี้ 1,600 กว่า 3 ปี นะ
โอนย้ายมาเราดูแลดีขนาดนี้คนที่ไม่โอนย้ายมาเราดูแลเขาหรือเปล่า
วันนี้ถามว่าที่ไม่ได้อยู่กับเราเนี่ยเราดูแลเพียงแค่สนับสนุนงบประมาณเท่านั้น สร้างอาคารให้เขาอย่างบอกไงทำเหมือนของเราเลย
อืม อืม
แต่ไม่ได้กินเงินเดือนกับเราเท่านั้นเอง แต่ว่าโอนมานี่เป็นเงินกินเงินเดือนเรานะ
อ่า
แต่ที่ไม่ได้โอนมาเนี่ยไม่ได้กินเงินเดือนเราเท่านั้นเองแต่เราก็สร้างอาคารให้ ซื้อคอมพิวเตอร์ให้ สร้างกิจกรรมให้จ้างครูให้ทำให้ทุกอย่างเหมือนกับอยู่กับเรานี่แหละแต่ไม่ได้มาสังกัดอบจ.เท่านั้นเอง
อืม
ตอนนี้
สนับสนุนไป
สนับสนุนไปอยากได้อะไรบอกมา
นายคุณอยู่อีกส่วนหนึ่ง
ใช่ส่วนหนึ่ง